เอาละครับกับผม Jordyy Motherfucker นะ และวันนี้นะครับเราอยู่เกม PurrChess นั่นเองนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือที่เป็นเกมหมากรุกสไตล์แบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยนั่นเองนะ เล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นกับบอทก็ได้หรือว่าสามารถกดไปเจอกับคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเล่นนะครับ คือผมอยากจะให้ดูหน่อยคือเกมมันเป็นเกมแนวแบบหมากรุกน่ารักอะมีตกแต่งด้วยนะคือ เราสามารถตกแต่งตัวหมากของเราก็ได้นะคือเห็นไหมมันก็มีให้เราซื้อหรือว่าให้เราปลดล็อกก็ได้นะครับในดูดิมีหมากรูปน่ารักน่ารักเป็นแบบน้องแมวธีมต่างๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีกระดานนะเห็นไหม Board Game ที่เราไว้ใช้เล่นเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนธีมได้ด้วยนะครับนะดูดิค่อนข้างมีหลากหลายเลยนะ และคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นกับคนหรือว่าเนี่ยกดไปเจอคนอื่นแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสามารถสร้างห้องเล่นกับบอทก็ได้ด้วยนั่นเอง เอาละตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับนี่ดูเกมมันค่อนข้างจะน่ารักเลยนะครับนะคืออันนี้ผมเล่นกับบอทนะบอทระดับ medium ครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใครไม่เคยเล่นหมากรุกเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะคือเกมมันเล่นง่ายครับเนี่ยมันบอกหมดเลยว่า ตัวนี้สามารถเดินไปตรงไหนได้คือใครไม่เคยเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นได้นั่นเองครับอ่ะโอเค มาเริ่มกันเลย ผมรู้สึกว่าผมชอบนะคือเกมมันน่ารักดีครับนะเกมมันน่ารักก็เลยอยากจะลองแนะนำเผื่อใครแหละเรียกว่าอยากจะหาเกมมือถือเล่นนะกลัวว่าจะไม่มีเกมมือถืออะไรเล่นก็นี่เลยครับเกมหมากรุกนะสามารถเอาไว้เล่นกับเพื่อนเพลินๆได้เลยนั่นเองเป้าหมายคือเราจะต้องชนะบอทให้ได้นะผมบอกให้ว่าเล่นกับบอทนี่เป็นอะไรที่ easy มาก เพียงแค่คุณมีทหารม้าผมคิดว่าคุณสามารถฆ่ากองกำลังของฝั่งศัตรูเนี่ยได้แทบทั้งหมดเลยนะเว้ยผมจะเอาทหารม้าผมบุกทะลวงเข้าไปด้านหน้า เพื่อให้ศัตรูเนี่ยเกรงกลัว เยด ถ้าเรากิน ม้าเราตายแน่นอนผมยังไม่คือเผิมแล้วกัน เอ๊ะแต่ม้าเราฆ่าตรงนี้ได้ยิงเย็ดเย่มาดิ กูฆ่าหมดอะฆ่าแหละอุ้ย ม้าเราจะตายหรือเปล่าถ้าเรายังเดินอยู่ตรงนี้ผมคิดว่า มันมีตัวไหนกินได้บ้างวะ ผมไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนมันกินได้มั่งนะ แต่ผมรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยครับเราต้องเอาม้าเราเดินกลับมาก่อน กลับมาก่อน เดินไปนะคือเกมมันน่ารักนะเล่นไปเรื่อยๆชิวๆครับไม่ต้องรีบนะผมคิดว่า เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ใครอยากจะเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยผมว่ามันแข่งกันได้นะคือมันน่าจะเล่นเพลินๆได้เลยอ่ะ อุ้ยอ้าวกูเด้งหลุดเฉยเลยครับ เมื่อกี้เป็นการผิดพลาดของตัวเกมนิดนึงครับมันก็แน่นอนมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการหลุดก็อย่าไปโทษเกมเลยครับนะโอเคกลับมาเริ่มกันต่อเลยโอ้โหต้องมาเริ่มใหม่เลยเมื่อกี้กำลังได้เปรียบเลยนะครับนะเออโธ่ต้องกลับมาบู๊ใหม่ละนะ เล่นแบบรวดเร็วเลยไหมคือผมว่าผมจะเอาจริงนะผมจะใช้ทหารม้าของผมเนี่ย จัดการฆ่าศัตรูทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใยอย่าเดินมาอย่างนี้ก็ตายเด้อีหนู รู้หรือเปล่าว่าเขาเล่นกันยังไงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเรียบร้อยกูโดนแดกดูทรงแล้ว อุ้ยมันไม่กินว่ะ นั่นก็เดินเดินมาประชันหน้าก็นะเห็นไหมไอ้ที่ไม่ต้องตกใจนี่คือบอท easy ครับนะเออบอทกระจอกนั่นเองนะคือไม่ต้องงงว่าทำไมผมเทพคือบอทกระจอกนะคือผมแค่อยากเล่นให้ให้คุณผู้ชมดูแบบคร่าวๆเท่านั้นคือไม่ได้อยากจริงจัง คือถ้าจริงจังเนี่ยคือเดี๋ยวมันจะแบบโหดร้ายเกินไปนะคือมันกลัวว่าเกมมันจะนานเพราะเอาเข้าจริงคือบอทมันก็ไม่ได้โง่นะแต่อันนี้คือบอทมันโง่นะเดินมาอย่างนี้ก็โดนฟันดีบาทหลวงบาทหลวงอุ้ย เยี่ยมฆ่าหมากู ตายซะอืม นี่เจอแมว เสียงแมวมันคือเสียงแมวมันคือเออ เดินต่อไปเถอะเอ้าอะไรวะ ผมว่าเกมแม่งแปลกๆแล้วไอ้ที่ตอนกูไม่อัดคลิปเกมแม่งเล่นได้แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดพอกูอัดคลิปแม่งหลุดเอ้ยนี่มันเสียหน้าผมนะเว้ยโอเค แล้วกูจะเล่นจบไหมเนี่ยคือก็อยากเล่นจบให้คุณผู้ชมดูนะแต่ว่าถ้าหลุดอีกรอบนึงก็เจอกันละกันเกมหมากรุกนะครับลองไปเล่นในโทรศัพท์ดูได้นะผมคิดว่าคือถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันอาจจะไม่เสถียรหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเออบางทีเนี่ยเกมอันนี้มันอาจจะไม่ได้มารองรับเล่นในคอมให้มันสะดวกสบายก็ได้นะเข้าใจปะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมัวแต่โม้ครับม้าแม่งเดินมาถึงฐานกูได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแปลกๆแล้วไอ้ทิศ มันมาทำไมเนี่ยตายนะเอาเอาเอา หมาตายนะหมามึงตายนะเดินมาขนาดนี้อย่าเปี้ยหุ้ย มันฆ่าหมากูหุ้ยมันจะกินมันจะกิน มันจะกินคิงผมมันจะกินคิงผมเดี๋ยวก่อน มันเอาบาทหลวงมันโจมตีครับ ทหารม้าต้องออกลงปกป้องพระชนออกไปปกป้องซะ อย่าให้มันเหิมเกริมเจ้าแมวน้อย เฮ้อ แหม่มมาครับไม่รู้มันเรียกอะไรนะผมเรียกมั่วหมดอะมาเด็ตายนะไม่หนีอุ้ย เดี๋ยวก่อนกูแพ้ปะเนี่ยไม่ใช่อ๋อ ตกใจฮะนึกว่ากูแพ้ครับที่ผ่านแล้ว โดนตีลุเรียกว่าโดนตีบ้านครับโอ้โหบันไลเกินและไอ้ซอง อุ้ยถ้าเราไม่หนีคือพระราชินีตายครับมันเอาม้ากินแน่ เดี๋ยวก่อน พระราชินี จงหนีไป นี่ ไอ้เหี้ยกูเฮ้ย ผมจะแพ้บอท easy เหรอคุณผู้ชมดูทรงแล้วกูเริ่มมีกลิ่นแล้วว่ากูอาจจะแพ้บอท easy ครับดูทรง ทำไมพระราชาถึงมีเหงื่อไหลฮึ ไปโอเค เดี๋ยวทหารม้าองค์นี้อ้า เอ้ยมันฆ่าม้าต่อหน้าต่อตากูเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนอุ้ย เชื่อมันเก่งเกินไปที่ผมจะต่อต้านครับไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่ง เอ้ยตัวนี้มันไอ้ตัวนี้มันลานบอสปะเนี่ยทำไมมันโกงยังวะไอ้แหม่มเหม่มอะไรไม่ใช่แหม่มวะดูดิมันชนทุกตัวเลย ไอ้ใช่มันคือเรือไม่ใช่เรือมันเดินอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่เรือไม่ใช่เหรอมันเดินสี่ทิศทิศทางเลยวะ ที่ผ่านละ จนมุมครับผมว่าผมจนมุมแล้วจะหนีไปไหนนะพักเดี๋ยวอุ้ยพักเดี๋ยวหนึ่งสิเฮ้อ พระราชาจงเจริญ เจ้าจงปลดแอกซะพระราชา พระราชาพร้อมที่จะไปปวงพระชน ราชาของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับนะนี่คือราชาจากประเทศไทยที่ ขาดการควบคุมครับตอนนี้กำลังโดนต้อนจนมุมอยู่เฮ้ยเรียบร้อยแตกไอ้สัตว์โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เกมก็เล่นเท่านี้ละกันเนาะคือแม่งมีปัญหาหลุดบ่อยครับคือผมแพ้บอท easy ด้วยนะคือเมื่อกี้โคตรน่าเสียดายเลยนะครับงั้นสำหรับนี้ก็มีแค่นี้นะกันคือสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดกันได้นะคือเป็นเกมมือถือนะก็ลองไปเล่นกันได้เผื่อใครติดใจอยากจะหาเกมอะไรเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันอยู่ที่มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ
Gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.